สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ้อยมณีนะคะ วันนี้จะลองมาทดสอบน้ำยาล้างจานของฮอตมี่ ในการ พลิกฟื้นผักที่ <laughs> ดูค่ะ นี่มันเป็นใบมะกอกที่เมื่อวานลืมเอาเข้าไปแช่ในตู้เย็น แล้วลองดูนะคะ ว่ามันจะ ทำให้ผักเนี้ย มีสภาพที่แบบว่าดูสดชื่น ได้ไหม ก็ อ้อยจะเอาน้ำยาล้างจานเนี่ยนะคะ คือใส่น้ำเท่านี้ แล้วก็น้ำยาล้างจาน2หยดพอ แล้วก็ตีๆๆให้มันเป็นฟอง แล้วก็ลองแช่ 15 นาที ผักมันจะ ดูสด เหมือนใหม่ ออกมาจากตู้เย็นเลยหรือเปล่า พอดีว่ามันเหลือนิดหน่อยก็เลยไม่ได้แช่ในตู้เย็นไง เพราะว่าเราแช่ในตู้เย็นเนี่ย เราก็ต้องห่อหนังสือพิมพ์เพื่อ ไม่ให้อุณหภูมิความเย็นของ ตู้เย็นเนี่ย มันทำให้ผักแบบเขาเรียกว่าตายนึ่งเลยอะค่ะ มันจะ เฉามากเลย เดี๋ยวลองดูนะคะ ประมาณ 15 นาที หลังการแช่นะคะ นี้ แช่น้ำแล้ว รู้สึกว่ามัน คลายตัวค่ะ แต่เห็นใบมันยังช้ำๆอยู่ แต่รู้สึกว่ามัน ดูสดชื่นขึ้น เพื่อนเห็นไหมคะ จากใบเหี่ยวๆงอๆ ก็คือมัน คลายตัวขึ้น แต่ใบมันก็ยังดูช้ำๆ แตกต่างจาก ที่ ก่อนแช่เลย จากแบบเหี่ยวๆเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ น้ำยาล้างจานอาโรมี่ อย่าลืมไปใช้นะคะ